สวัสดีครับ มื้อนี้แดดดีครับ เมียจักหน่อยโรงงานแรกครับ เออซ่อมใหม่ บิวมาใหม่ร่องทดสอบขับสองคนครับพวกละแผนกหนึ่งซุกคันเร่งครับจักว่ามันขันสายคันเร่งได้ดีแล้วแผนกหนึ่งยู่คันเร่งแผนกหนึ่งยู่ control ครับรถคันนี้ขับสองคน <laughs> โอ้ยบ่อยากเว้าว่า เออนะครับเบิ่งลีลาครับแผนกหนึ่งซุกคันเร่ง แผนกหนึ่งเลี้ยง control เอาก็ไหลดีอยู่ครับพี่น้อง อ่าตรงนี้ก็อยู่กับ เค เอ็ม สี่เก้าครับ คนขับกับเก้าสิบเอ่อคนนั่งซ้อนเก้าสิบ คนขับสิว่าประมาณ หกสิบห้าสิบโลนี่แหละ สร้างโหลนสายาเพิ่นว่า อันนี้ข้อสักว่านะ สร้างโหลน โอ้ยลีลาครับ
มันเคยนี่คือโตมันก็เคยเก่า มันคิดของมันในคอนโทรลตัวนี้ ก็เลี้ยงอยู่นั่นล่ะ มันเจิดมัน
เครื่องกับ หก เอ็ม หกหนึ่งครับพี่น้อง อ่าปากโดดครับอ้อโดดดีครับ จะคันเร่งขับสองคนรถคันนี้ผู้หนึ่งขับคันเร่งให้ อ่าชมปากโดด ไปดีครับ กำมะนาก็โอเคครับกำมะนาใส่ได้ใส่ได้ครับกำมะนา ย่างกับประมาณนี้ครับมูลแน่ครับตู้ซิ่งแม่ลูกอ่อนหลูโลกครับ โดด ยังก็บ่เปิดไปทั้งบนก่อนหัวหน้าเอ้ย โอกไม่ได้หัวหน้า บ่เปิดออกไปทั้งบนก่อนจึงมาเอา อ้าว อ่าเตือนกล้องละบาดนี้ เอา เปิดออกกว้างๆก่อนหัวหน้า เออ โอ้ย ยังกับมาหน้าจีบ เอาครับ โชเฟอร์ก็ได้ ยายำเข่าเพิ่นเด้อเพิ่นเดี๋ยวกระเตกกระติกยิ่ง ครับโดยหัวหน้าไอ้หลนคนเดิมครับ ไอ้หลน แลนน้ำก้นรถจังหน่อยครับโอ้ มือนี่มีใบย่างมันกกย่างมันกกย่างนอนนี่นะ อ้วน แลนน้ำก้นครับ ไอ้เสียงเช่เป็นคนไทย ไอ้เสียงหลวนเป็นคนขับ ปากเงียบดีครับ ปากซิ่ง สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ